ระยะอาวุธเป็นเรื่องสำคัญใกล้กลางไกลต้องใช้ให้เป็นอาวุธสำหรับใช้รุกหรือใช้รับยิ่งต้องรู้ไม่รู้หรือใช้มั่วตามอำเภอใจก็เสียของไร้ป,ประโยชน์ อันนี้ก็ใช้ได้ขนะองแฟนนะครับโดยอันนี้ขวดพลาสติกนะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยแม้เนะราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะนั้นเนี่ยเราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปีส่วนที่มันเปราะบ,บางนะบดิวบาตองน,นะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากการแท็กที่เข้ามาในร่องนิ้วแล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ ไว้สำหรับเกี่ยวสําหรับตอกนะเกี่ยวได้ตอกได้หรือตีเราล็อนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวไม่โป้งก็ประกบข้างบนการใช้นะครับการจับของคารมบิตขึ้นนะครับแต่ถ้าว่าเรา แต่ถ้าถาว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่งหมายความว่าความดุมดันมันเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมาครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกันกบปืนในลักษณะนี้นะครับท,ทดแทนกันได้นะครับทดแทนกันได้อันนี้